ด้านนี้ครับมีกดดันกันอยู่กับฟินิกครับผมโดนบีบเอาหรือเปล่าฟินิกเอาหน้ามาแน่ครับโดนชุดใหญ่ไฟกระพริบครับแม้ว่า Warlock ก็ไม่สามารถฮิวปืนได้ฮะ
Steady bomb ปี
ชาโดว์เวิร์ด alright สเตดี้บัมบีบี 1-0ครับควินซี่ครูแล้วก็ทีวัน แซบไปทีครับควิน ไวมอน ไล่ไปหานั่นลัว
Dire with the scan.
Alright, steady bomb ปี
ไฟเสร็จครับ วิ่งจุกหลบจุกหลบไฟเสร็จนะจุก
Having
แซบไปหนึ่งทีฮะ อีคราได้ไฟเผา
Bad intel.
เอคอนช็อตครับทำ damage ไปเรมนั้นกระแทกตายไปเลยฮะ
Con rồng máu
โอ้โหเปรี้ยวซ่าจริงๆครับ ทางด้าน MSS นะฮูดวิง
458 có đài bắt ở đây không? 458 đài bắt rồi.
ปุ่มกันกายก่อนแบ็กก็ได้ก่อนก็ปัดปลายปลายเด็กบอยสตอมหลับลงไว้ก่อนนะลัว บีบยัดไปแซบไปหนึ่งทีครับฮิวช่วยครับทีสเวต เควียงมาแล้วบีบหยุดไว้แซบไปหนึ่งทีครับเรียบร้อยทีสเวตตายฮะ แต่การเงินไม่ต่างกันนะครับเป็นทีวันนำอยู่ซะด้วยครับมีดูมกินคีมา แล้วก็ดากอนไนท์ค่อนข้างรวยฮะ ดากอนไนท์อีก300จะได้บิงฮะน่าจะเป็นดากอนไนท์บิงทับเกมครับในเพย์นี้ แผนการจัดเลน3ของควินซี่อาจจะไม่ได้ผลนะ บีบลงไปสต็อปหลับลงย้ำต่อ ยิวครับสู้ครับไฟกาดเผาแล้วแซบปิดไปแล้วคิวลิ่งสปีครับของควิน ซิลิงเชนจับล็อกไว้วางกำแพงครับผม ทีเด็ดอยู่ที่กำแพงแต่ทีเด็ดอยู่ที่ไข่ฟินิก โกเลมโอ้โหกระโดดหลบไข่ฟินิกครับควิน ได้หนึ่งโชว์ครับแล้วก็วาร์ปกลับไปเติมเลือดเลยฮะ หลบไข่ฟินิกหลบโกเลมครับเมื่อกี้ฮะ โอ้โห เดี๋ยวจะจัดเออร์สปิเตอร์จับรวบตึงมาใส่คู่คู่ครับเดือดย้ำต่อแซมไปทีฮะ โดนลิง damage ไปครับเจ็บหนักครับตอนนี้บอกเลยว่าเจ็บหนักลิงก็ย้ำแซมไปต่อใส่ฟินิกฟินิกไม่ตายฮะ ดาวก็เทลเปิดไว้ครับ อย่างที่บอกคือ damage มันจะเริ่มไม่พอฮะของนั่นควินซี่ครับ ต้องรอเซเลเมเน่อย่างเดียวฮะ สปีดมาครับ แม่ จะเพิร์ครับผม สปีดไปตามต่อกระชากใส่กระแพงแล้วกันครับแล้วก็หลบสต็อปหลับลงไว้มีตามฝั่งนั้นก็ได้สตันผมแล้วใครแล้วเป็นอีกระเบิดใส่หน้าไปฮะ ไม่ต้องระเบิดใส่หน้าเผาตายไปก่อนครับเสียกระแพงไปฮะ ดาร์กเซีย เงินนำอยู่ 2K แล้วครับทางด้าน T1 ฮะ อีกร้านใดเปิดมาโกเลมยันลงต่ออีกครั้งควินแตกครับเอาฮะ ได้โอกาสครับผมบิ๊กคูดาวลุยเลยฮะ เมื่อกี้แบบโกเลมจับตายครับเรียบร้อย ดาวกระเทลเปิดมาอีกทีครับ ทางด้านนี้ครับอินฟอร์เบตเคาะไปครับพุชแบ็กย้ำต่อโดนลิงก์ดาเมจแล้วโดนดูอย่างงี้น่าจะยากครับผมควินตายไปครับสตอมหลับลงต่ออีคลิปไล่มากวาดลงที่คูครับ คู่ครับถอยได้หรือเปล่าโดนพุชแบ็กครับรวบอีกครั้งแล้วปีบันลงหัวตายไปฮะ คราวนี้ใช้นั่นสกิลเพิร์กยาวๆครับเอาไว้ล้างก่อไฟของเอมเบอร์ฮะ ยึดซีเคชอปไว้ก่อนครับฝั่งเรเดียน เอาละ พิกออฟได้หรือเปล่าดักเทลเปิดเลยฮะ บุชแบ็กแล้วก็ชาร์ปชูเตอร์ปิดพาสซีฟไปโอ้ย ดีเคละลายครับผมไม่เปิด BKB เข้าฮะ แล้วบีบย้ำต่อครับอัดเต็มดิ้งด้านของคาวครับโดนบีบโดนเออร์ซิปิเตอร์ดับลอกไปฮะ รวบตึงครับผม BKB วิ่งต่อ วิ่งต่อถ้า BKB บอดจะโดนบีบ จะโดนบีบจะโดนแซมหรือเปล่าลูน่าครับผมเดินเข้าใส่ครับตีไข่แต่ตอนนี้มีเทเลเบตอยู่ครับผมลูน่าเปิดทางด้านตัวของอีคลิปครับผมใส่เต็มเทเลเบตซันเดอร์ครับ ทางด้านเอมเบอร์ไปก่อนแล้วถอยออกจากกำแพงครับ ที่ซาเวต ลูน่าก็แซงชาครับสมองชนสมองหลุดไปแล้วก็เทลเปิดก่อนครับใส่ครับ โกเลมมาต่อจังหวะนี้ดูมใส่ลูน่าแต่ลูน่าเปิด BKB ได้ทันครับผมโอ้โห เกือบได้อิ่มอร่อยครับและตอนนี้โดนหนืดครับผมเลสลาว คัดกันไว้ก่อนจับรวบตึงมาแล้วก็เทลครับหนีไม่พ้นนะ ไข่ฟินิกระเบิดไปครับหยุด2สแปมปีไปเรื่อยๆครับมีอีคลิปครับอีคลิปใส่แต่เออร์ซิมิเตอร์เปิดมาจังหวะนี้ครับทางฝั่งดีเครีบวาร์ปกลับมาใช้ด้าน BKB แทงฮะ วิ่งก็ใส่ด้านขาวแซบไปหนึ่งทีครั้ง จับล็อกขาเลยหรือเปล่า รอแซบแล้วล็อกขาครับ โอ้ยอ้าวไปล็อกโดนตัวหลังครับผมซะงั้นนะมีโกเลมมาก่ออยู่แล้วเซฟเฟอร์วาร์ปหนีไปได้ครับ แซบไปจับล็อกไปเออร์เซปิเตอร์แล้วก็ชาร์ปชูเตอร์ยิงครับปิดทางด้านดีเคหายไปอย่างรวดเร็วฮะธรณีสูบ เพียงย้ำต่อที่วอลล็อกฮะ วอลล็อกมีโกเลมพยายามจะหนีก็หนีไม่พ้นฮะ double kill นั่นลูน่าก็เซเลมิเน่ แต่โลชานี้น่าอร่อยเหลือเกินฮะ โอ้รีเฟคชั่นเปิดมาเควียงจะตายเอาฮะเจอร่างปลอมลูน่า อยู่มาลงไปครับใส่นั่นเนมเบอร์ไปก่อนฮะ บีบลงยัดต่อนี่เป็นการเลี้ยงรอครับให้วอลล็อกเกิดนะ Sharpshooter ปิด Phoenix ไปฮะ บีบลงอัดต่ออีกทีครับผม Reflection สวนมา ทีเด็ดของเซเลเบตคือ Reflection นี่แหละครับสแปมเรื่อยๆครับ ใส่หนักจัดเต็มเซเลเบตเข้าไป Reflection ไม่ได้ได้ BKB เปิดก็ข่าว ยื้อสุดๆครับยื้อจะจัด รองเท้า Guardian ครับสำหรับทางด้านดาร์คเซีย เซเดียลสวอร์ครับบีบมันลงไป pushback ลงย้ำต่อ Sharpshooter มาอุ้ย มีคนสไลด์ครับผม ทางด้านคู่คู่ครับสไลด์ลงครับ Sharpshooter และ BKB ทัน ดาวก็เทลไปจังหวะนี้ครับ ลิงเคนโหลดทันหรือเปล่าไงครับบีบลงย้ำรัวๆใส่ด้านข่าวซิลิเชนล็อกไว้ข่าวมี BKB ครับถอยออกไปได้ แรปนั้นออกหนึ่งทีด้านหลังนี้ครับผมทรีซาเวจจัดการเอเมเดสไปแล้วมีไอออสการ์นี่ครับ ยิงหนืดยับยับจับรวบสังกำแพงมาแล้วสตอมยับลงต่อลิงดาเมจสวนมาละลายหมดเลยหรือเปล่าไข่ฟินิกแตกไปแล้วนี่ยาวอยืนไม่ไหวยาวอตายหรือไม่เทเลเบตครับผมยิงกดหัวกับ double kill ไปเรียบร้อยครับ ซันเดอร์ร่างปลอมตัวเองครับผมเอาเลือดเต็มไว้ก่อนทีซาเวสส่วนฝั่งนี้ก็จัดการนั่นข่าวไม่ได้ครับควิน แซบไปหนึ่งทีครับ บูชแบ็กจับล็อกบีมอัดต่อวอลล็อกเลือดเด้งมา ทั้งซันเลแล้วก็วอลล็อกฮิล บีมลงต่อวอลล็อกละลายไปเรียบร้อยครับมีวาร์ปลงมาก็ข่าว ดันหลังแต่มีรีเฟเชอร์ไม่รีบจ่ายบีคบี ข่าวครับเรียบร้อยไปครับไม่มี buyback ด้วย โอ้โหติดประมาทไปหน่อยครับลงมาไม่มีเคบี ดูไม่มีดูว่าอีก40วิแต่วอลล็อกมีโกเลมแล้วก็ฟินิกไข่ครับ เข้าไปจับรวบทีซาเวจอย่างนี้ครับผมแล้วก็จับกระชากดึงมา ซันเดอร์อย่างรวดเร็วแล้วผมได้ยิงใส่ลูน่ายับต่ออีคลิปเปิดไว้ดูหน้าพยายามจะหนีหรือเปล่าครับ flicker ไปแล้วดูหน้าไม่ไหวโดนโอบล้อมแล้วก็ไถไปตายผมซุปเปอร์ว่าระเบิดรอบทิศโกเลมยัดลงต่อใส่ควินตายฮะเลสลาวดาร์เซียหนีไม่พ้นครับไปอีกหนึ่งสามตัวคอระเบิดหมดครับ นี่เรียกได้ว่าจะเอ็นกลางเกมมิ่งเลยก็ว่าได้ครับ ทางด้านตัวของฝั่งทีม T1 ทีซาเวตได้โอ้โหมีประสบการณ์สูงครับในการ all in จบกลางครับต้องรีบจบนะฮะ นี่คือตัวคอก็ไม่มี buyback ครับรู้อยู่แล้วว่าเอมเบอร์ buyback มา แต่ยังไม่รู้ว่าลูน่ากับดาร์เซียนี่เงินพอหรือเปล่าครับ เอ็นกลางเกมมิ่งไปเอ็นกลางเกมมิ่งเลยครับเช็คแล้วครับเขาไม่ buyback ฮะ ลุยต่อเลยครับ โดนสต็อปหลับลงไปครับลุย GG คอฟ MNS ครับต่อกันในเกม3ครับ โอ้โห T1 เสมอมาได้ครับ สวยเลยฮะ play นี้ นั่นๆๆคราวนี้แจ๋วจริงๆครับ ไปเต้นหน้าบ้านเขา ฟาร์มกันมาต้องนานครับ ฟาร์มกันมาตั้งนาน